หยุดปัญหาผมร่วง ผมบางและหัวล้าน หมดปัญหาสิ้นเยื่อขาดใยกันสักที เพราะพัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงและปกป้องเส้นผม ของดีพลูตาหลวงที่จะช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรง กระตุ้นการงอกของเส้นผม ลดการหลุดร่วงของเส้นผม ช่วยให้เส้นผมนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกใช้ฉีดพ่นให้ทั่วหนังศีรษะ และทำการนวดเบาๆ โดยไม่ต้องล้างออก เพื่อให้สมุนไพรซึมลงหนังศีรษะ ใช้ต่อเนื่องเช้าเย็น หรือบ่อยครั้งตามที่คุณต้องการ พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิกเป็นสารสกัดจากสมุนไพร 100% ปราศจากสารเคมีและแอลกอฮอล์ภายใต้ลิขสิทธิ์ผลิตและจัดจำหน่ายโดย ห้างหุ้นส่วนจำกัดนรากรคอสเมติก โทร 038-722-428 และ 081-295-6577 หรือตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่าน ผมร่วง ผมบาง และหัวล้าน ใช้พัดสันเฮอร์เบิลแฮร์โทนิก
จะทำอย่างไรถึงจะให้แม่ยายรัก กลุ่มนักแม่ยายไม่รักผมเลยสักหน่อย ให้เงินเล่นมาอาทิตย์ตั้ง500-600หากให้น้อยเป็นน้อยแม่ยายก็ทำเป็นหน้างอ สู้อดสู้ทนเพราะผมเป็นคนรักเมียเฝ้าส่งเฝ้าเสียให้แม่ยายเท่าไรไม่พอ เงินฝากออมสินเบิกเสียจนสิ้นไม่เหลือลอซ้ำยังไม่พอต้องขายสร้อยคอทั้งที่เสียได้ โอ้แม่ยายเอ๋ยอย่าเกลียดชังเคยนักเลยลูกเคยกลุ้มจะตาย พอบอกตรงๆเคยนี้ก็รักแม่ยายแต่แม่ยายช่างใจร้ายทั้งรีทั้งไทยตลอดเวลา แม่ยายเอ๋ยบอกลูกเคยสักหน่อยได้ไหม จะทำอย่างไรถึงแม่ยายจะเลิกด่า สมบัติอื่นใดลูกเคยจนใจแล้วที่จะหา ยังเหลือแต่นาฬิกาเอาไปแทงมาเถิดคุณแม่ยาย <laughs> โอ้แม่ยายเอ๋ยอย่าเกลียดชังเคยนักเลยลูกเคยกลุ้มจะตาย ขอบอกตรงๆเคยนี้ก็รักแม่ยายแต่แม่ยายช่างใจร้ายทั้งรีดทั้งไถตลอดเวลา แม่ยายเอ๋ยบอกลูกเคยสักหน่อยได้ไหม จะทำอย่างไรถึงแม่ยายจะเลิกด่า สมบัติอื่นใดลูกเคยจนใจแล้วที่จะหา ยังเหลือแต่นาฬิกาเอาไปแทงมาเถิดคุณแม่ยาย
doonang.com doonang.com. อยากดูหนังดัง อยากดูหนังดี สมัครได้ฟรี ไม่มีวุ่นวาย doonang.com doonang.com. จ่ายเพียงครั้งเดียว ที่สุดคุ้มค่า ไม่มีเสียเวลา ดูหนังออนไลน์ อยากดูภาพยนตร์ง่ายๆ เพียงคลิกไปที่ www.dunangdang.com คุณจะได้พบกับภาพยนตร์ที่คอยเสิร์ฟให้คุณถึงบ้านแบบบุฟเฟ่ต์จ่ายครั้งเดียวดูได้ไม่อั้น ผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร 081-295-6577 และ 080-172-1234